สอนวิธีทำกิ๊บรูปต้นคริสต์มาสจากลวดกำมะหยี่แบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีเป็นลวดกำมะหยี่นะคะ สีแดงกับสีเขียวค่ะ แล้วก็มีกิ๊บนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ ขนาด 6 เซนติเมตรนะคะ ตัดทั้งหมดนะคะ 6 ชิ้นด้วยกัน เมื่อได้ครบแล้วนะคะ เราก็จะตัดลวดกำมะหยี่นะคะ ขนาด 5 เซนติเมตรนะ อีก 3 ชิ้นค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อเราได้ลวดของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ มาดัดค่ะ ก็จะถือแบบนี้นะคะ แล้วก็หักครึ่งแบบนี้ค่ะ ทำให้หมดเลยนะคะ ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาดัดลวดกำมะหยี่นะคะ ทำให้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ กิ๊บของเรานะคะ เราก็ทากาวนะคะ เป็นกาวร้อนลงไปนะคะ แล้วก็แปะนะคะ สามเหลี่ยมที่เราทำเมื่อกี้ลงไปค่ะ เป็นฐานของกิ๊บนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทานะคะ กาวนะคะ ลงไปนะคะ แล้วก็เอานำลวดกำมะหยี่ที่เราหักไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้นะคะ มาติดค่ะ ชั้นแรกของเรานะคะ จะใช้ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ชั้นที่2นะคะ ก็ นี่นะคะ เอากาวลงนะคะ แล้วก็แปะนะคะ ให้มันเยื้องๆกันหน่อยนะคะ ดูให้สวยงามค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ ชั้นที่3นะคะ จะใช้2ชิ้นนะคะ ขนาด 5 เซนติเมตรนะคะ ทากาวนะคะ แล้วก็แปะนะคะ ให้มันสลับกันนะคะ สับหว่างกัน จากนั้นชั้นสุดท้ายของเราก็จะใช้ชิ้นเดียวค่ะ นี่ค่ะ จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ รอกาวแห้งนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาดัดนะคะ ตรงลวดกำมะหยี่ของเรานะคะ ให้ดูสวยงามนะคะ ใครอยากได้ให้ออกแนวไหนดัดเยอะดัดน้อยก็ตามความชอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราใช้เป็นลวดกำมะหยี่สีแดงนะคะ เราก็จะมาดัดนะคะ ให้เป็นรูปดาวค่ะ ก็พับนะคะ แล้วก็ดัดแบบนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นรูปดาวนะคะ จากนั้นนะคะก็ทากาวนะคะ แล้วก็เอาไปแปะนะคะ ไว้ด้านบนนะคะ ของต้นคริสต์มาสของเราค่ะ นี่นะคะ แล้วก็แปะตรงนี้เลยค่ะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนของการตกแต่งค่ะ วันนี้จะใช้เป็นลูกปัดสีนะคะ ในการตกแต่งค่ะแค่นี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กิฟต์นะคะ รูปต้นคริสต์มาสนะคะ ใช้ในวันคริสต์มาสปีนี้ค่ะ ใครสนใจนะคะก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ